สวัสดีค่ะวันนี้ Japlesaiha ก็ มาสถานที่คุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เดินทางมาตั้งแต่เช้านะคะเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศของ สำนักงานคุมประพฤติของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราเดินดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงมั่ง นี่อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะคะ เป็นข้างหลัง ส่วนนี้ก็เป็นข้างหน้า ที่นี่ก็ รู้สึกว่าวันนี้ก็จะมีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะที่มารายงานตัวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักของ ของผู้ที่มารายงานตัวเพื่อเป็นจุดนั่งนะคะ นั่งรอเรียกชื่อจะมีลำโพงเปิดเรียกชื่อให้ได้ยินนะคะ ก็เป็นสถานที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ของ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คุมประพฤติ เราก็จะนั่งคอยกันตรงนี้นะคะ เห็นไหมฮะ นั่งคอยกัน นี่เป็นสำนักงานสำนักงานอยู่ข้างหน้านะคะ ก็ สำนักงาน ไม่ใหญ่นะคะ เป็นสำนักงานเล็กๆ นี่ก็เป็นประตูข้างนอกนะคะ ออกมา ข้างนอก บรรยากาศข้างนอกนะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดโรงสีนะคะ นี่ไง ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนาะ ขี่มาก็อยู่ซ้ายมือ ค่ะ เข้ามาแรกๆนึกว่าเข้ามาผิดนะคะเนาะ เพราะว่าเล็กมากเลย ส่วนมากจะเจอแต่สำนักงานที่ใหญ่ๆ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สถานที่เพื่อการตรวจพิสูจน์และการฟื้นฟู สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดจังหวัด สำนักงานควบคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ก็เป็นป้ายบอกนะคะเนาะ วันนี้เราก็ มาเที่ยวชมสำนักงานคุมประพฤติเล่นๆดูนะคะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เงียบสงบดีนะคะ ที่นี่ก็เงียบสงบดี บรรยากาศแบบบ้านๆดีค่ะ บ้านๆแบบไม่ต้องมานะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาพาม่วนด้วยเด้อพี่น้องฝาก เอ่อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาพาม่วนด้วยนะคะ มอม้าไม่เอกวอแหวนนอหนูเด้อพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาพาม่วนเนาะ อันนี้เขาก็มาสำนักงานคุมประพฤติเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คือสาเหตุมาก็พาพ่อลอยมานะคะ พ่อลอยถูกจับปืนแก๊ปนะคะ ก็เลยประกันตัวออกมา ก็เลยมารายงานตัวนะคะ เพื่อวันที่สามมีนานี้จะได้ขึ้นศาลนะคะ ค่ะ ก็เลยพาพ่อมารายงานตัว เจ้เปิ้ลสายฮาก็เลยทำคลิปให้ดูว่าเนี่ยก็เป็น เอ่อ ศาลคุมประพฤติที่น่ารัก เอ่อ เล็กๆอีกที่หนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนาะ นี่เข้ามาคอยก็จะมีบอร์ดประชาสัมพันธ์นะคะเนาะ เกี่ยวกับการนี่ก็มีหลายอย่างคุมประพฤติ เพิ่งรู้นะคะว่ามีการติดตั้งอะไรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวของ อี เอ็ม ให้กับผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ อ่า โอ้ เท่ดีกันนะพี่น้องเนาะ เขาติดตามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดติดตามตัวแล้วเขาก็ถอดให้เนาะค่ะเนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็แปลกๆบ่รู้ก็ได้รู้เนาะค่ะพี่น้องคะนี่ เพิ่นก็เขียนไว้ดีดีเด้ เพิ่นก็เขียนไว้ว่าอิหยังเกาะ ให้แก่ผู้ถูกควบคุมความประพฤติเป็นผู้พิทักษ์อะไรลงโทษลดโทษต้องโทษที่ได้รับ เอ่อ พระราชทานเนาะ เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป อ่า ก็มีประโยชน์นะคะเนาะ บอร์ดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การล้างมือและโควิด สิบเก้า ก็มีทุกที่เลยนะคะ ให้ใส่แมส อ่า ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาที่นี่ต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือนะคะเนาะ ค่ะ อาการของโควิด สิบเก้า ก็มีไอเจ็บคอ มีไข้ น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบนะคะเนาะ เขาก็จะบอกเรา และให้ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้โควิดหายเร็วๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว คุณพ่อลอยออกมาแล้ว แล้วล่ะบ่
เขียนเบอร์โทรนั่น
โอ้ เขียนเบอร์โทร เขียนเบอร์โทร อ๋อ มา มาค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาพาม่วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ